โดรนยูเครนแสดงผลงานครั้งใหญ่หลังจากที่โจมตีคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันเล็งเป้าไปโจมตีโรงงานผลิตเครื่องบินทางยุทธศาสตร์สำคัญ ตู หนึ่งหกศูนย์ สำเร็จต่อด้วยโรงงานผลิต ISKANDER สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่ทรัมป์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการพูดถึงสงครามรัสเซียยูเครนที่ทรัมป์บอกว่าจะทำให้ยุติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับหลังจากนั้นมาดูเหมือนว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ทรัมป์คาดหมายไว้นั้นดูเหมือนว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็นร้อยวันแต่ก็ดูเหมือนมันมีสัญญาณที่ดูเหมือนว่าปูตินนั้นก็แสดงท่าทีที่อาจจะไม่เชิงปฏิเสธและก็พร้อมจะอยู่เข้าโต๊ะเจรจาเพราะว่าทรัมป์นั้นก็มองเห็นแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจของปูตินของรัสเซียนั้นมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อทรัมป์นะครับต้องการที่จะให้ปูตินนะครับเข้าสู่โต๊ะเจรจานี่นะครับอาจจะใช้ใช้เรื่องของเงื่อนไข เศรษฐกิจนี่แหละครับเป็นตัวบีบคั้นเพราะว่ารัสเซียนั้นก็กำลังเจอสภาวะวิกฤตอย่างหนักเหมือนกันท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์นั้นสงครามมันยังดำเนินการต่อไปขณะเดียวกันทางฝั่งของเซเลนสกี้ก็ดูเหมือนว่า
I would hope he wants to make it.
แม้ว่าการมาของทรัมป์นั้นมันจะเกิดผลอย่างไรแต่การทำสงครามหรือว่าการโจมตียุทธศาสตร์ต่างๆของ ยูเครนที่ยังมีปฏิบัติการอยู่นั้นก็ยังมีปฏิบัติการไม่ขาดไม่มีการหยุดพักใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆที่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เลยกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์หนึ่งที่ดูเหมือนว่ามันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้มันก็ไปโจมตีในเรื่องของสนามบินคลังน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมันซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เครื่องบินนั้นสามารถบินขึ้นได้ล่าสุดนี่แหละครับ มันกลายเป็นว่า ยูเครนนั้นเปิดปฏิบัติการไปโจมตีต้นทางที่อยู่ลำดับขั้นสุดท้ายแล้วล่ะครับนั่นก็คือการไปโจมตี โรงงานผลิตอาวุธหรือว่าโรงงานผลิตเครื่องบินท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ที่มันไปโจมตีขนาดหนักไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันคลังอาวุธโรงงานผลิตอาวุธตอนนี้ที่ดูเหมือนว่ามันมีความชัดเจนมากขึ้นก็คือการไปโจมตีโรงงานผลิตเครื่องบินรวมถึงโรงงานประกอบโรงงานปรับปรุงเครื่องบินเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ นี่แหละครับที่มันกำลังส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นที่มีการไปโจมตีโรงงานผลิตเครื่องบินโรงงานผลิต ปรับปรุงเครื่องบินนั้นมีการไปโจมตีถึงสองภูมิภาค อันที่หนึ่งมันไปโจมตีที่สมอลเลน สมอลเลนก็จะอยู่เลยไบรอันขึ้นไปติดกับทางฝั่งของเบลารุส เพราะฉะนั้นสมอลเลนนั้นเป็นเป็นโรงงานสำคัญ ในการที่รัสเซียใช้ในการผลิตจบ เครื่องบินโจมตีซูยี่สิบห้า รวมถึงมันก็มีโรงงานที่ใช้ในการผลิตขีปนาวุธด้วย อย่างเช่น ขีปนาวุธ เค เอช ห้าสิบห้า เค เอช ห้าสิบเก้า นั่นเองครับ ขณะเดียวกัน สิ่งดูสิ่งที่ดูเหมือนว่าการโจมตีในวันที่ ยี่สิบ นั้นที่มันจะสร้างความเสียหายอย่างหนักกับให้กับทางฝั่งของการบินรัสเซียนั่นก็คือการไปโจมตีโรงงานประกอบเครื่องบินตูหนึ่งหกศูนย์ที่เมืองคาซานท่านผู้ฟังครับเมืองคาซานนั้นอุดมไปด้วยโรงงานผลิตทั้ง กระสุนปืนอาวุธปืนโรงงานผลิตโดรนนะครับเพราะฉะนั้นเมืองคาซานมันเลยกลายเป็นเป้าหมายนอกจากโรงงานที่คาซานที่มีโรงงานประกอบหรือว่าโรงงานปรับปรุงตูหนึ่งหกศูนย์แล้วนะครับมันยังมีโรงงานผลิตเฮลิคอปเตอร์อย่างตระกูล เอ็ม ไอ ทั้งหลายนี่นะครับก็จะมีการผลิตจากเมืองคาซานรวมถึงโรงงานผลิตอาวุธซึ่งอาวุธหลักๆที่จะมาผลิตที่คาซานมันก็จะมีขีปนาวุธคาลิบและก็ขีปนาวุธ ISKANDER ท่านผู้ฟังครับขีปนาวุธคาลิบและก็ ISKANDER นี่แหละครับถ้าเผื่อมีการโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนมันก็จะต้องมีคาลิบ มี ISKANDER มี เค เอช ห้าสิบห้า เค เอช ห้าสิบเก้า เพราะนั้นการไปโจมตีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย มันมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป้าหมายของยูเครนนั้นตอนนี้มุ่งไปโจมตีโรงงานผลิตหลักในเรื่องของเครื่องบินอากาศยานแล้วแหละครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นที่คาซานนี่แหละครับหลังจากที่มีการโจมตีโรงงานประกอบโรงงานผลิตตูหนึ่งหกศูนย์แล้วนะครับคาดหมายนะครับว่ามันจะต้องไปโจมตีโรงงานอีกแห่งหนึ่งก็คือโรงงานผลิตเฮลิคอปเตอร์เพราะฉะนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ยังมีการใช้งานนะครับยังเป็นภัยคุกคามต่อยูเครนรวมถึงโรงงานผลิตขีปนาวุธคาลิบและก็ ISKANDER นี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดในการโจมตีเพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปนี่แหละครับเราจะได้เห็นกองทัพโดรนของยูเครนไปโจมตีโรงงานขีปนาวุธผลิตอาวุธคาลิบและก็โรงงานผลิตขีปนาวุธ ISKANDER อย่างแน่นอนซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าคาลิบและ ISKANDER นั้นถือว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อทางฝั่งสาธารณูปโภคของยูเครนนอกจากที่มันไปจัดการโรงงานผลิตขีปนาวุธ เค เอช ห้าสิบห้า เค เอช ห้าสิบเก้า แล้วนะครับที่สโมเลนท่านผู้ฟังครับในเรื่องของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่มีใช้งานอยู่ประจำการในปัจจุบัน หลักๆมันก็จะมีใช้งานตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินเก่าแก่สมัยโบราณสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมันก็จะอยู่ในระนาบเดียวกันกับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ของ อเมริกาซึ่งดูเหมือนว่า บี ห้าสิบสอง นี่แหละครับมันก็อยู่ในช่วงโรยลาและอเมริกานั้นก็กำลังอยู่ในช่วงของการที่จะปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีเพราะนั้น บี ห้าสิบสอง ของอเมริกานั้นอาจจะต้องยุติบทบาทรวมถึงเครื่องบิน บี สอง Spirit นั้นอาจจะต้องยุติบทบาทโดยเครื่องบินที่จะมาแทนทั้ง บี ห้าสิบสอง และก็ บี สอง Spirit ของ อเมริกานั้นมันก็จะเป็น บี ยี่สิบเอ็ด Raider นะครับซึ่งดูเหมือนว่า บี ยี่สิบเอ็ด Raider นั้นจะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับเครื่องบินทางยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียที่พูดถึงนอกจากตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส แล้วก็คือตู หนึ่งหกศูนย์ เหตุที่ตู หนึ่งหกศูนย์ เป็นเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอันที่หนึ่งมันเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียและมีการอัปเกรดให้ใช้งานในปัจจุบันจริงๆแล้วตู หนึ่งหกศูนย์ ตามความมุ่งหมายของรัสเซีย ปูตินนั้นต้องการจะผลิตได้ร้อยลำให้ได้ร้อยลำแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเป้าหมายในการผลิตจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าลำ การผลิตนั้นไม่ใช่การผลิตโครงสร้างใหม่แต่เป็นอาการเอาโครงสร้างเก่าเครื่องบินตู หนึ่งหกศูนย์นี่แหละครับมาอัปเกรดใหม่มาพัฒนาใหม่มาเปลี่ยนเครื่องยนต์กลไกเพิ่มระบบเรดาร์เพิ่มระบบสื่อสารระบบสงครามต่างๆเข้าไปมันก็เลยกลายเป็น หนึ่งหกศูนย์ เอ็ม ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรด หนึ่งหกศูนย์ ตู หนึ่งหกศูนย์ โครงสร้างนั้นถูกสร้างมาจากเมืองมอนโดวาของ ยูเครนซึ่งมอนโดวานั้นถือว่าเป็นเมืองต้นแบบเป็นศูนย์กลางผลิตเครื่องบินตู หนึ่งหกศูนย์ หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนี่แหละครับ ยูเครนเอาเครื่องบินตู หนึ่งหกศูนย์ นี่แหละครับแปดลำไปแลกกับหนี้เพราะนั้น รัสเซียยูเครนก็เลยไม่บินเครื่องบินทางยุทธศาสตร์เหตุที่ยูเครนไม่สามารถรักษาเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นตู หนึ่งหกศูนย์ เอาไว้ได้นั้นก็เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูงช่วงนั้นยูเครนกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจเพราะนั้น ยูเครนก็เลยใช้วิธีการเอาตู หนึ่งหกศูนย์ นี่แหละครับไปแลกชำระหนี้แทนนี่ก็คือนำก๊าซธรรมชาติของรัสเซียมาใช้เพราะฉะนั้นตอนที่แยก แยกตัวใหม่ๆนะครับปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาเนี่ยแหละครับยูเครนก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่ายังขาดเรื่องก๊าซธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็เลยไปใช้ก๊าซธรรมชาติของรัสเซียจำนวนมากสุดท้ายก็เลยต้องเอาเครื่องบินนี่แหละครับไปชดใช้หนี้เพราะฉะนั้นรัสเซียที่มีการใช้ตู หนึ่งหกศูนย์ ในการประกอบหรือว่าการอัปเกรดปัจจุบันนั้นเป็นการนำเครื่องบินเก่ามาอัปเกรดนะครับอัปเกรดก็จะพวกเรื่องเรดาร์เรื่องเครื่องยนต์นี่แหละครับซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหลักๆที่มีการใช้งานซึ่งการอัปเกรดก็จะเป็นเรื่องของ การเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบดิจิตอลนี่แหละครับเปลี่ยนจากแผงหน้าปัดที่สมัยก่อนมันเป็นแผงอนาล็อกก็จะเพิ่มเป็นดิจิตอลมากขึ้นเพิ่มของเรื่องเรดาร์การรบกวนสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับความสามารถในการใช้ขีปนาวุธสิ่งต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้น การที่ถูก sanction อย่างหนักนี่แหละครับเป้าหมายของตูหนึ่งหกศูนย์ก่อนหน้านี้ที่มีการประจำการแล้วและก็มีการอัปเกรดแล้วประมาณสิบกว่าลำ สิบถึงสิบห้า ลำรัสเซียต้องการที่จะครอบครองตูให้ได้สามสิบลำแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนั้นมันจะลำบากเพราะว่าไม่สามารถนำเข้าอุปกรณ์ ทางด้านสมัยใหม่ได้อย่างเช่นจอที่เป็นดิจิตอลนี่แหละครับรวมถึงระบบเรดาร์สมัยใหม่การรบกวนเครื่องรบกวนสัญญาณเรดาร์นี่แหละครับการ sanction ไม่สามารถนำที่จะนำเข้ามาผลิตได้เพราะนั้นกลายเป็นปัญหาว่าการที่ต้องการจะผลิตให้ได้สามสิบลำในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั้นมันอาจจะไม่ทันแล้วล่ะครับเพราะว่าในเรื่องของการ sanction มันก็เลยทำให้การผลิตนั้นมันมีปัญหาความล่าช้าขณะเดียวกัน ตูหนึ่งหกศูนย์ที่มันมีความสำคัญก็เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดความเร็วมันอาจจะสูงถึง สองถึงสาม มัคนะครับเพราะว่าปีกที่มันพับได้นี่แหละครับเอียงตั้งแต่ยี่สิบถึง ตั้งแต่ยี่สิบองศาจนถึง หกสิบองศาหกสิบห้าองศานี่แหละครับมันทำให้ความสามารถในการบินนั้นมันสามารถทำความเร็วได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นสมรรถนะที่มันเพิ่มขึ้นนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเครื่องบินทางยุทธศาสตร์อันเดียวที่รัสเซียมีและก็ทันสมัยที่สุดนอกจากตูหนึ่งเก้าห้า เอ็ม เอส ที่ก็ล้าสมัยเต็มทนเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องบินตระกูลใบพัดอยู่สี่ใบพัดนั้นของหนึ่งหกศูนย์มันจึงกลายเป็นเครื่องบินที่ปูตินนั้นฝากความหวังไว้ปูตินนั้นเคยบางครั้งก็ใช้บริการขับเครื่องบินตูหนึ่งหกศูนย์นี่แหละครับซึ่งในการใช้งานนั้นปูตินบอกว่าการใช้งานตูหนึ่งหกศูนย์ที่มันมีความสมัยมันก็เลยกลายเป็นปัจจัยหลักในความสำเร็จของการโจมตีรัสเซียก็บางครั้งก็จะพยายามใช้ตูหนึ่งหกศูนย์ในการโจมตีบ้างในบางกรณีเพราะว่าความเร็วที่มันมีมากกว่าเครื่องบินชนิดอื่นนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเครื่องบินสำคัญสถานการณ์ที่มันไปโจมตีโรงงานประกอบตูหนึ่งหกศูนย์นี่แหละครับมันกำลังกำลังจะสร้างความเสียหายในเรื่องของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มันฝากความหวังไว้อันเดียวก็คือตูเก้าห้า เอ็ม เอส ถ้าเผื่อตูหนึ่งหกศูนย์นี่ถ้ามันเผื่อเป็นอะไรไปนี่แหละครับมันสร้างความลำบากแน่นอนเพราะว่าตูหนึ่งหกศูนย์นั้นเป็นเครื่องบินเดียวที่สามารถเดินทางไกลข้ามทวีปได้ตูเก้าห้า เอ็ม เอส นั้นไม่สามารถเอาออกจากพื้นที่รัสเซียได้ก็เนื่องมาจากว่าความเร็วมันมีความเร็วประมาณสักเก้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละครับเพราะฉะนั้นมันผ่านน่านฟ้าที่ไหนมันก็จะกลายเป็นเป้าในการโจมตีการทำลายได้เพราะฉะนั้นการที่รัสเซียฟูมฟักตัวหนึ่งหกศูนย์แล้วปรากฏว่า มันโดนโดรนของยูเครนไปทำลายโรงงานประกอบนี่แหละครับมันกำลังสร้างปัญหาเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่นะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตูหนึ่งหกศูนย์เคลื่อนที่ก็คือน้ำมัน การโจมตีที่โรงกันโรงเก็บน้ำมันที่ซาลาตอฟที่เมืองแองเกลนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นหายนะที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าคลังน้ำมันซึ่งดูเหมือนว่ามันมีที่แห่งเดียวที่มีน้ำมัน ก๊าซหนัก ที วี แปด ของตูหนึ่งหกศูนย์ที่มีการใช้งานที่แองเกลนั้นมันมีปริมาณถึง แปดแสน ตันถ้าเผื่อตอนนี้ตาม ภาพคลิปตามรูปภาพที่เรานำเสนอตอนนี้มันถูกทำลายไปแล้วเกือบสิบหกถังจากมีทั้งหมดหกสิบกว่าถังเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของเรื่องน้ำมันมันกำลังกลายเป็นปัญหาเพราะว่าคลังน้ำมันหรือว่าโรงเก็บน้ำมันตูหนึ่งหกศูนย์นั้นยังโดนเผาไหม้อยู่ขณะเดียวกันโรงงานประกอบมันก็ถูกโดรนโจมตีในเรื่องของความเสียหายนั้นมันอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนแต่ที่มันต้องหยุดชะงักแน่นอนก็คือในเรื่องของอะไหล่อุปกรณ์ที่จะมาอัปเกรดนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นปัญหาหนักเพราะนั้นสถานการณ์ที่การพึ่งพาเครื่องบินตูหนึ่งเก้าห้าต่อจากนี้ไปนี่แหละครับรัสเซียอาจจะต้องมีการเฝ้าถนอมฟูมฟักอย่างดีสักหน่อยเพราะว่าต้องหาระบบป้องกันที่มันดีสักหน่อยอย่าลืมนะครับว่าระบบป้องกันที่รัสเซียมีการใช้งานอยู่ก็จะเป็นแพนเซอร์เพราะว่าในคลิปนี่แหละครับมันก็จะมีลูกจรวดระบบป้องกันแพนเซอร์นี่แหละครับมันสามารถไปทำลายไอ้เจ้าเครื่องบินหรือว่าโดรนของยูเครนได้เพราะฉะนั้นการที่นำระบบป้องกันมาใช้งานให้มันมากๆหน่อยนี่แหละครับมันอาจจะบรรเทารักษาสถานการณ์ที่ถูกโจมตีอย่างหนักของกองทัพโดรนยูเครนได้แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับว่าเพราะว่าโดรนยูเครนนั้นสถานการณ์ปัจจุบันที่โดรนยูเครนนั้นมันสามารถป้องกันสงครามอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถที่มันบินได้ไกลบินได้เร็วนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญของโดรนยูเครนที่ไปโจมตีโรงงานทางยุทธศาสตร์ต่างๆตอนนี้คาดหวังเอาไว้เลยเลยนะครับว่าโรงงานถ้าเผื่อจะไปโจมตีครั้งต่อไปที่เมืองคาซานนี่แหละครับ โดรนของยูเครนจะต้องไปโจมตีโรงงานผลิตขีปนาวุธKALIBRและก็โรงงานผลิตขีปนาวุธISKANDERอย่างแน่นอนซึ่งมันก็อยู่ที่เมืองคาซานซึ่งหลังจากที่มีการไปโจมตีทั้งโรงงานผลิตโดรนซาเอ็ดที่เขตอุตสาหกรรมการไปโจมตีโรงงานประกอบตูหนึ่งหกศูนย์มาแล้วนะครับเพราะนั้นเป้าหมายต่อไปโรงงานผลิตขีปนาวุธนี่แหละครับมันจะต้องถูกโจมตีจากทัพโดรนยูเครนอย่างแน่นอนไม่ช้าก็ไวเร็วๆนี่แหละครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ